ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มาตั้งจิตอธิษฐานในใจนะก็วันนี้มาดูกันนะคะ อี พี สามนะมาดูว่าดวงของคุณในวันนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะเริ่มจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะคือวันนั้นเป็นดวงของคุณนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไรแล้วบอกอะไรกับคุณบ้างถ้าเป็นพลังงานที่ดีนะคะรับไว้ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีนะคะปล่อยผ่านไปนะคะถือว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะเดี๋ยวมาดูกันพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ใบแรกก่อนนะคะขึ้นไพ่สามไม้เท้าแปลว่าวันนี้คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานนะคะแล้วก็การงานของคุณก็ถือว่าไปได้ดีแต่ช่วงนี้วันนี้คุณอาจจะมองหรือคิดเกี่ยวเรื่อง งานเสริมงานพาร์ทไทม์อะไรพวกนี้ด้วยนะคะและไพ่ใบนี้หมายความว่าช่วงนี้ถ้าคุณเจรจาพูดคุยเกี่ยวเรื่องการงานเนี่ยสำเร็จนะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รอตำแหน่งอะไรอยู่จะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกับคุณเนี่ย ก็คือรู้สึกแบบพึ่งพาอาศัยได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณดีในช่วงนี้นะขึ้นไพ่ใบนี้เนาะค่ะตอนนี้มาดูใบที่สองเลย นะคะ เอาใบบน ใบที่สองขึ้นไพ่นี่นะคะราชินีหนึ่งถ้วยแปลว่าช่วงนี้นะคุณก็มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะเป็นถ้าเป็นท่านหญิงก็มีเสน่ห์ช่วงนี้มีคนมาจีบเยอะไพ่นี้หมายถึงความอบอุ่นด้วยช่วงนี้ความรักถ้าคนมีคู่แล้วความรักนี้ดีเด่นเลยนะคะแล้วก็การงานช่วงนี้นะคะรอคอยอะไรอยู่ก็ไพ่ใบนี้หมายถึงงานด้วยโดดเด่นเรื่องงานนะแล้วก็ความรักช่วงนี้รู้สึกว่าดีต่อใจไพ่ใบนี้มันสื่อพลังงานถึงความอบอุ่นด้วยนะราชินีนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้มันแบบ ตัดสินใจอะไรทำอะไรคือมันแบบมันใช่ไปหมดทุกเรื่องมันมันแบบถ้าเป็นการตัดสินใจของคุณคุณเองอ่ะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วก็ถูกต้องที่สุดในช่วงนี้นะถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะตอนนี้มาดูใบที่สามนะคะ ไพ่จะบอกอะไรต่ออีกใบที่สาม ใบที่สามขึ้นไพ่นี่ใบที่สามขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีเกี่ยวเรื่องการเงินเข้ามาเลยเป็นเงินที่แบบ ก็เป็นก้อนใหญ่พอสมควรนะอยู่ที่พื้นฐานดวงของของแต่ละคนด้วยถ้าคนไหนดวงชะตาช่วงนี้ทำบุญมาเยอะแต่ก็ได้จับเงินก้อนใหญ่แต่อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนบางคนเงินก้อนใหญ่สำหรับเงินหมื่นก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเขาแต่คุณที่เห็น เนาะคลิปนี้หรือพื้นฐานดวงเนี้ยบางคนอาจจะมองถึงเงินล้านหรือเงินหลักแสนหรือหลักหมื่นปลายๆก็มีโอกาสได้นะวันนี้ถ้าเราขอยื่นเรื่องทำธุรกรรมหรือเป็นเงินจำนวนเนี้ย คือผ่านวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีเลยแต่คุณก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรแต่ช่วงนี้มีเสน่ห์เลยทีเดียวนะความรักดีมีคนเปย์มีคนให้เรื่องเงินด้วยนะนอกจากได้จากงานละได้จากความเสน่หาได้จากเงินได้จากความเสน่หาด้วยอันนี้คือต้องหากนะงานที่คุณลุยอยู่คุณก็ได้นะคะก็ถือว่าไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่ดีเลยทั้งสามใบนะคะถ้าคุณจะรับพลังงานนี้ไว้นะทั้งสามใบพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้ทำงานทำเงินลงทุนประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ